ความเสียหายที่เกิดจากปลวกที่คุณอาจไม่รู้ หากไม่รีบกำจัดปลวกอย่างรวดเร็ว ปลวกเป็นศัตรูตัวร้ายของบ้านเรือน และสิ่งของต่างๆ ที่เป็นโครงสร้างไม้ ปลวกดูเหมือนเป็นแมลงตัวเล็กๆ แต่สามารถสร้างความเสียหายได้มากกับบ้าน อาคาร ที่อยู่อาศัย พวกมันกัดกินโครงสร้างไม้ต่างๆ เช่น วงกบประตู หน้าต่าง พื้นไม้ เพดานไม้ เฟอร์นิเจอร์ไม้ และแม้กระทั่ง โครงสร้างหลักของบ้าน โดยที่คุณอาจไม่รู้ตัว จนกว่าความเสียหายจะรุนแรง หมั่นตรวจสอบบ้านเป็นประจำ โดยเฉพาะบริเวณที่อับชื้น และมีไม้เป็นส่วนประกอบ หากสร้างบ้านใหม่ ควรเลือกใช้ไม้ที่ผ่านการอบ หรืออาบน้ำยากันปลวก แต่วิธีที่ดีที่สุดคือการติดต่อบริษัทกำจัดปลวกมืออาชีพ การดูแลป้องกันปลวกเป็นสิ่งสำคัญ ปลวกแต่ละสายพันธุ์มีพฤติกรรมที่แตกต่างกัน การดูแลป้องกันกำจัดปลวก จึงควรใช้ความชำนาญและเชี่ยวชาญ หากมีการป้องกันกำจัดปลวกอย่างไม่ถูกต้อง อาจทำให้พื้นที่ของคุณเกิดการแพร่กระจายของปลวกได้ หากคุณไม่มั่นใจ เพื่อให้บ้านที่คุณรักได้รับการปกป้องจากปลวกได้ถูกวิธี แนะนำให้ปรึกษาบริษัทกำจัดปลวกที่มีความชำนาญและเชี่ยวชาญช่วยดูแลบ้านของคุณ เรายินดีให้คำปรึกษาปัญหาเรื่องปลวก ติดต่อเราเพื่อนัดสำรวจพื้นที่ ฟรี